สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำรถสีฟ้าเกียร์ออโต้ smart cab กันนิดนึงนะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2019 เป็นเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยแบบมีหลังคาทรงกระดองเต่านะครับ คันนี้เลขไมล์ 53,000นะครับ ราคา 361,000 บาทนะครับ 361,000 บาท ตอนนี้มีว่างอยู่ 2 คันนะครับ ก็คือคันนี้เลขไมล์ 503,000 กับอีกคันหนึ่งเลขไมล์ 110,000 นะครับผม อีกคันหนึ่งยังว่างอยู่ว่าง 2 คันนะครับ ตอนนี้นะ นี่เป็นรถสีฟ้านะครับ รถสีฟ้าเลยนะครับ ใครไม่ชอบสีฟ้าหรือว่าใครไม่สะดวกสีฟ้าก็ผ่านได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครถูกใจก็จัดได้เลยนะครับผม รถสีฟ้าแบบนี้แซมขออนุญาตขอลูกค้าเป็นเงินสดนะครับ ขอเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับผมตัวนี้นะ 361,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 53,000 ปี 19 หน้า Z Edition นะครับผมในตัวนี้เลย สีตามนี้ลูกค้าน่าจะรู้ว่ามาจากหน่วยงานไหนเนาะ มาดูสำเนาเล่มกันก่อนเลย ปี 19 นะครับ กระบะบรรทุกมีหลังคา ในเล่มลงฟ้าขาวน้ำเงินนะครับ ก็คือเราขัดสีก็คือปล่อยไปตามนี้เลยครับ สีฟ้าขาวน้ำเงินนะครับ 150 แรงม้านะครับผม เนี่ยพอเราปั่นหรือว่าขัดสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือเราลองปั่นให้ลูกค้าดูเปรียบเทียบดูนะ มันก็จะเงาวิ้งแบบเนี้ยดูตัวอย่างก็ได้ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ อันนี้หน้า revo นะครับผมไม่ใช่หน้า Z นะ ตัวนี้คือเป็นปี 19 เหมือนกันแต่เป็นหน้าต้นปีนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะได้หน้าใหม่แบบนี้เลยหน้า Z Edition นะครับ อันนี้รถปลายปีนะครับผม หรือว่ากลางปีเป็นต้นไปเนี่ยจะได้หน้า Z Edition นะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม นี่แซมเปิดระบบไฟเต็มระบบให้ดูเลย เนี่ยยังใช้งานได้นะครับ รวมถึงพวกลำโพงก็ใช้งานได้เนาะ เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะ ดูหน้าก่อนเลย เนี่ยสวยๆนะครับผม ไฟตัดหมอกฮาโลเจน ไฟหน้าก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมกทนี้นะคุณลูกค้าดูไว้นะ 6391 นะดูห้องเครื่องก่อน เนี่ยห้องเครื่องมันเนี่ยอย่างที่แซมบอกก็คือ มันจะเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานเนี่ยฟ้าเลยเนี่ยซอกด้วยก็ฟ้าเนี่ยฟ้าทั้งหมดนะครับ ฟ้าทั้งหมดเลย รวมถึงฝากระโปรงหน้าเนี่ยฟ้าทั้งหมดนะ เป็นสีเดิมๆเลยนะครับผมจากโตโยต้านะครับเนี่ยปั๊มโตโยต้าเนี่ยฝาเดิมๆอันนี้ตัว R นะชัดเจนนะ ตัว R ซอกเซอร์ข้างในยังสวยอยู่นะครับผมเนี่ยปั๊มลมเบรก ABS สวยงามอยู่นะช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะ หัวน็อตไม่มีสนิมนะครับผม คานก็ยังสวยอยู่ เนี่ยสติกเกอร์สวยๆนะครับพุกยึดเนี่ย ตัว L นะครับผมนี่นะ นี่นะครับผมนี่สวยงามนะคานเดิมๆอยู่เนี่ยหัวน็อตสวยๆเลยไม่ล้มนะ เนี่ยดูเม็ดอาร์คอยู่สวยงามเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ด้านในเนี่ยสวยงามนะ นี่แผ่นเพจไม่มีรอยหมุดตอก นะครับรอยหมุดตอกไม่มีนะตัวยึดเดิมๆส่วนสติกเกอร์มอกน่าจะหลบอยู่ตรงด้านในหลังนี้นะครับแต่นี่มันเป็นตัวพ่วงเกี่ยวกับพวกไซเรนอะไรต่างๆเนาะมันเลยบังสติกเกอร์มอกอยู่นะครับผมเนี่ยฝาเดิมๆนะครับผมลองดูแก้มเห็นไหมครับเนี่ย แก้มเกิมเดิมๆนะ แต่คานข้างล่างยังเป็นคานดำอยู่นะไม่ได้คานสีฟ้านะครับผม ดูเนี่ย เดิมๆนะครับผม ฝากระโปรงก็เดิมๆเช่นเดิมนะครับเนี่ยสติกเกอร์เดิมๆนะครับผม มาปิดไฟปิดฝากระโปรงหน้าก่อน นี่นะ เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้า Z Edition นะครับตัวนี้ปี 19 เกียร์ออโต้ แต่ถ้าปี 19 เกียร์ธรรมดาจะได้เป็นหน้า revo อันนี้คือรถต้นปีอันนี้คือรถกลางปีเป็นต้นไปนะได้หน้าใหม่ด้วยนะ 361,000 บาทนะครับเลขไมล์ 53,000 คันนี้นะ เกียร์ออโต้ smart cab นะครับผม อย่างภาษีตัว cab เนี่ยก็ภาษีปีละ 1,350 บาทนะครับภาษีต่อปี 1,350 บาทนะ ยางคันนี้เป็นยางล้อกระทะนะครับปี 2021 นะสัปดาห์ที่ 29 2021 นะ ปี 2021 หน้ายางก็ยังพอใช้ได้อยู่น่าจะมาอีกปีหนึ่งต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผม กระจกโตโยต้านะภาษีต้องต่อแล้วขาดแล้วนะครับผมนี่ก็ไซเรนเนี่ยแซมเปิดให้ดูด้วยเนี่ยติดเลยนะครับผม มาลองดูด้านในกันหน่อย นี่ยังสวยอยู่เลยภายในยังกริปอยู่นะ นี่นะครับผม แผงข้างกับคอนโซลเป็นสีดำสนิทนะครับผมดำล้วนนะ เป็นตัว 2.4 ตัว J พัทนะครับผม นี่ประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งต่อไปอยู่ที่ เลขไมล์ 62,000 นะครับ ครั้งต่อไปแต่ว่าคันนี้เลขไมล์ 53,000 นะแต่ระยะเวลาเนี่ยลูกค้าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะมันต้องเข้าตั้งแต่เดือน 3 ที่ผ่านมาแล้วอันนี้เดือนที่ 9 แล้วต้องเปลี่ยนแล้วคือระยะเวลาถึงแต่ไมล์ยังไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมนี่นะตามนี้เกก็มาตรฐาน นี่ตามนี้นะนี่นะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นในส่วนของ ตัวควบคุมพวกระบบไซเรนต่างๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวแซมเปิดเสียงให้ดูให้ฟัง เนี่ย เสียงลำโพงมันอยู่ตรงเนี้ยลำโพงอยู่เนี้ยเนี่ย แล้วก็ปรับเสียงนี่อีก เนี่ย เนี่ยเสียงมัน ปรับได้อีก นี่เนี่ย เฟี้ยวเฟี้ยวเลยนี่นะ นี่ ปรับได้ปิดก่อนปิดก่อนแล้วก็ ตัวลำโพงนี้ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยลำโพงนี้เรากด ฮัลโหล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  เดี๋ยวนะ ฮัลโหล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  ฮัลโหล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 โอ้โหใช้งานได้จริงนะครับผม ก็ ลองดูนะครับใครถูกใจก็จัดไปเลยนะครับก็ให้ไปตามนี้เลยนะ เนี่ยเบาะแคปเนี่ย ยังไม่ล้มเลยเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะเบาะแคป อุปกรณ์เนี่ยแซมหามาให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะเนี่ยยังใหม่อยู่เลยผ้าข้างใน เนี่ย ผ้าหลังคายังสวยอยู่เลยนะเนี่ย น็อตสวยอยู่เลยนะครับน็อตซอก แคปสวยอยู่เนี่ยสติกเกอร์ก็ยังมีอยู่นะครับผม ลองดึง นิดนึง สวยงามนะเห็นไหมสวยงามนะครับผม ดูข้างหลังหน่อย สวยงามนะ สวยงามอยู่เลยนะครับผม เม็ดอาร์คตรงฝั่งตัวกระบะยังมีอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยยังมีอยู่เลยสวยๆนะเนี่ย เดิมสนิทนะครับ ช่วงล่างไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ ไม่ได้วิ่งทางน้ำก่อยแน่นอนนี่ช่วงล่างสวยอยู่เลย นะครับผม นี่ ด้านท้ายนะครับผม ดูเดี๋ยวแซมลองมุดดูซิ นี่ ไม่มีสนิมนะ แอบเหนือไม่มีสนิมนะ อึบมา ด้านหลัง มีแอร์ด้วยอ๋อมีแอร์ด้วยนะ มีแอร์ให้ด้วยนะแต่ว่าไม่มีตัวแม็ก liner นะด้านหลังไม่มีตัวแม็ก liner นะ นี่นะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะสวยๆเนี่ย 4L นะ แล้วก็เม็ดอาร์คอยู่ นะครับอยู่ด้านล่างครบ หน้าตาเหมือนกันนะครับสองฝั่งเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่นะเนี่ย 4อันนี้ 4R นะสวยงามนะครับผม หลังคาทรงกระดองเต่าจดลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะ ดูนี่เลขตัวถังชัดเจนนะนี่เลขตัวถังชัดเจนนะครับผม นี่นะ แผงฝั่งคนขับเป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะ เซ็นทรัลล็อกนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม เลขไมล์ 53,072 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับคันนี้กุญแจได้1ดอกนะครับกุญแจ1ดอกนะ นี่ ก็มาตรฐานเลยก็เหมือนเดิมครับ CD USB มาตรฐานแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบขั้นบันไดอยากประหยัดก็ Eco Mode อยากแรงก็ Power Mode นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นกุญแจตัวล็อกตัว Carry Boy นะครับก็ไว้ในนี้ นะครับนี่เดี๋ยวปิดก่อน ปิดละนี่นะครับ ปิดก็โอเคละ นะครับผม พวงมาลัยไม่ได้เป็น multifunction นะครับพวงมาลัยไม่ใช่ multifunction นะครับผม นี่ดูสำเนาเล่มอีกทีนึงเผื่อใครถูกใจรถสีฟ้านะ ฟ้าขาวน้ำเงินนะ 2,400 ซีซี 150 แรงม้า ปี 19 นะครับ เกียร์ออโต้ดูภาษี 1,350 บาทนะครับ 1,350 บาท เช็คระยะครั้งต่อไปที่เนี่ยครับ ให้ดู 62,755 แต่คันนี้เลขไมล์53,000นะครับผมต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าระยะเวลาถึงแล้ว นะครับผม ก็ลองดูครับ คันนี้ไมล์น้อยสุดแล้ว 53,000อีกคันหนึ่งไมล์110,000นะ ใครสนใจรถสีฟ้าโทรมานะ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจรถสีฟ้าก็ผ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันหรือจะคอมเมนต์มาว่า มาหาแซมก็ได้นะครับ แต่อย่าแรงนะ ไม่ว่ากันนะ ชอบใครชอบมันนะครับผม 361,000 บาท ปี 19 Smart Cab เกียร์ออโต้หน้า Z Edition นะครับผม ยังไงแซมฝากรถสีฟ้าไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้แซมไปแล้วนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม